สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีทุกคนนะครับโอ้วันนี้ทักทายกันหน่อยนะครับ หลังหวยออกนะครับ ไม่ทราบว่าท่านไหนครับถูกหวยกันบ้างนะครับ ผม ก็ดีใจครับกับคนที่ถูกนะครับ เสียใจกับคนที่ไม่ถูกนะครับงวดหน้าก็เอากันใหม่นะครับ ผมก็ว่ากันมานะครับหวยก็มีอย่างนี้นะครับ มีถูกมีได้บ้างนะครับ ผม แต่ว่าหวยที่เข้างวดนี้นะครับ ก็จะมีไม่กี่เจ้านะครับ ผมก็มีของป้อมลำดวนนะครับ มี สามเจ็ดนะออกตัวกลับนะครับเจ็ดสามนะครับ แล้วก็ วิ่งนะครับล่างนะครับสามนะครับเข้านะครับ ผมสองกับสามนะครับ วิ่งสามเข้านะครับ ผมเข้าเลขสามนะครับ ผม แล้วก็ข้างบนนะครับ ครับแล้วก็หวยของ เอ่อเดนนิวนะครับเข้านะครับ ตัวกลับนะครับสามเจ็ดออกเจ็ดสาม ก็อย่าไปเสียใจนะครับ พี่น้องครับงวดหน้าเอาใหม่นะครับ นะ ก็มาดูนะครับว่าวันหน้าจะ มีทีเด็ดอะไรบ้างนะครับอย่าลืมติดตามนะครับ ช่อง สิบแปด ไอ ที ลุยสารพารวยนะครับ นะฮะแล้วก็ช่องช่องนึงนะครับ บ้านแคนทีวีนะครับ ก็ไปจะมาสรุปนะครับหวยให้พี่น้องนะครับ ก่อนวันหวยออกนะครับหนึ่งวันนะครับผม วันนี้นะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมนะครับ ด้วยดีตลอดมานะครับ แล้วก็ ดูแล้วชมแล้วนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดกระดิ่งข้างล่างนะครับ ให้ช่างยศด้วยนะครับ วันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ มีแต่ความสุขความเจริญนะครับ แล้วก็ปลอดภัยจากอะไรทั้งปวงนะครับ ขอบคุณทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ กดกระดิ่งข้างล่างให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันหน้านะครับ ช่างยศจะมาลงนะครับ เอ่อสถิติหวยออกนะครับ ผมให้พี่น้องก่อนนะครับ ผมถ้ามีเวลาว่างก็จะ นำนะครับสองตัวล่างมาให้พี่น้องดูก่อนนะครับ ผม หาสูตรดีๆมาให้พี่น้องนะครับ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ